ช็อกมากในมือถือน้องแตงโมมีแชทข่มขู่น้องแตงโมด้วย ในแชทนั้นได้บอกว่าถ้าไม่มากับเราถือว่าตัดขาดความเป็นเพื่อน แชทนี้ส่งก่อนหนึ่งวันที่น้องแตงโมจะไปเที่ยวบนเรือ ฟ้าสวรรค์ยังเป็นใจที่แชทนี้ยังสามารถกู้กลับมาได้แค่ครึ่งเดียว แต่เชื่อว่าจะสามารถกู้กลับคืนมาได้ทั้งหมด ลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีลูกสาว แล้ววันหนึ่งเธอต้องเผชิญกับอำนาจของคนที่มีตัณหาและผิดศีลธรรม โดยไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เราจะทำอย่างไร การที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับสังคมที่เต็มไปด้วยผู้ชายที่อาศัยอำนาจข่มเหงและเอาเปรียบ ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าเราควรจะต้องปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปหรือไม่ ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยหากไม่มีงานนี้เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับแตงโมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และยิ่งไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอย่างที่บางคนพยายามให้ข้อมูล การรับงานครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างแต่ประเด็นสำคัญคือคนที่พูดคุยและรับปาก กลับไม่ได้ตกลงกันอย่างเป็นทางการกับคนที่จะลงมือทำแตงโม ทุกอย่างจึงเต็มไปด้วยความคลุมเครือ และเมื่องานไม่เป็นไปตามแผน คนที่รับเงินไปแล้วจะจึงหาทางแก้ปัญหา คำถามที่หลายคนตั้งขึ้นคือหากไม่มีการวางแผนหรือเจตนาจะทำร้อ หายแล้วแตงโมจะเสียชีวิตได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นหลักฐานบ่งชี้ว่าเธออาจถูกทรมานก่อนสิ้นใจ เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นมากกว่าความบังเอิญ นักสืบหลายท่านในเอกชนเตือนว่าไม่ควรปล่อยข้อมูลสำคัญมากเกินไป เพราะฝั่งตรงข้ามอาจหาทางปรับกลยุทธ์ในการรับมือ และหากผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้มีอิทธิพล อาจมีความเป็นไปได้ที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมเองก็ต้องถูกตรวจสอบด้วย เนื่องจากอาจมีหนอนบ่อนไส้แทรกซึมในทีมสอบสวน ตำรวจเก็บมือถือของแตงโมไว้นานมากข้อมูลที่อยู่ในเครื่องอาจเป็นกุญแจสำคัญของคดี และตำรวจย่อมมีข้อมูลทั้งหมดในมือแต่ประเด็นสำคัญคือจะมีการเปิดเผยหรือไม่ หรือจะมีการทำลายหลักฐานบางส่วน หากมีภาพหรือแชทสำคัญหายไป ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจถูกลบในช่วงที่มือถืออยู่ในมือของเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่รู้จักแตงโมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์แววตาของเธอมีความดึงดูด แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงความเศร้าอยู่เสมอเรื่องราวของเธอเห็นว่า บางครั้งคนที่ดูสดใสภายนอกอาจต้องเผชิญกับความยากลำบาก และความอาภัพในชีวิตส่วนตัว คนที่โกหกหนึ่งครั้งจะต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆเพื่อปกปิดความจริง แต่เมื่อไหร่ที่ความจริงถูกเปิดเผยคำโกหกทั้งหมด จะกลายเป็นหลักฐานที่มัดตัวเองอย่างแน่นหนา การสารภาพความจริงตั้งแต่แรกจะช่วยให้สถานการณ์เบาลงได้มากกว่า เพราะหากยังยืนยันคำโกหกต่อไปผลลัพธ์อาจเลวร้ายกว่าที่คาด แม้ว่าคดีนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ยังมีผู้คนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม กลุ่มนักสืบอิสระและประชาชนทั่วไปที่เฝ้าติดตามคดีนี้ต่างร่วมมือกันหาข้อเท็จจริง แม้ว่าต้องเผชิญกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลและวางแผนหลายชั้นเพื่อปกปิดความจริง โทรศัพท์ของแตงโมผ่านมือใครบ้างก่อนจะกลับมาหาแม่ของเธอ มีโอกาสที่ข้อมูลภายในเครื่องจะถูกเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เหตุใดคดีจึงไม่มีความคืบหน้า ทั้งที่มีหลักฐานมากมายกฎหมายยังคงศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วคดีนี้จะเงียบหายไปเหมือนกับอีกหลายๆคดีที่ผ่านมา การเสียชีวิตของแตงโมทำให้เห็นเครือข่ายอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่ในสังคม หากผู้เกี่ยวข้องยอมรับความจริงและสารภาพเสียแต่แรกอาจเป็นทางออกที่ดี เพื่อนของแตงโมที่เกี่ยวข้องเคยหลุดปากพูดว่าใครฆ่า ซึ่งเป็นคำถามที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเธออาจรู้อะไรบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือเริ่ม กลับคำให้การสร้างกระแสว่าคนที่สารภาพอาจเป็นกระติกหรือไม่ กระติกสามารถปฏิเสธการกระทำที่ไม่สุจริตได้หรือไม่ การอ้างว่าถูกบังคับนั้นฟังขึ้นหรือไม่หากกระติกอ้างว่าถูกบังคับจริง ทำไมคนอื่นที่เป็นเพื่อนเธอถึงไม่สามารถบังคับให้เธอเปิดเผยความจริงออกมาได้ กระติกเคยกล่าวว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ใครเป็นคนถ่ายรูปแต่สิ่งที่สำคัญคือใครทำร้ายแตงโม ซึ่งทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยว่าเธออาจรู้อะไรบางอย่าง และกำลังพยายามใส่ความสนใจของสังคมออกจากเรื่องจริง งานนี้ต้องสู้กันถึงที่สุดประชาชนในสังคมจะทำหน้าที่เป็นตาวิเศษ เฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของคดีนี้อย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีของตำรวจ การเปิดเผยข้อมูลของนักสืบอิสระ หรือการออกมาเคลื่อนไหวของประชาชนทั่วไป ทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือไม่ให้คดีนี้เงียบหายไป เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความยุติธรรมยังคงมีอยู่จริง พวกเขาให้การว่าแตงโมดื่มไวน์สามแก้ว แต่เมื่อพิจารณาดูแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่พอที่จะต้องโกหก ไม่ว่าจะดื่มสามขวดหรือมากกว่านั้นทำไมถึงต้องให้การเท็จ หรืออาจเป็นไปได้ว่าการโกหกไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องนี้ แต่เป็นการโกหกทุกเรื่อง วันนี้เราจะได้รู้หรือไม่ว่าความจริงมีอะไรบ้าง ถ้าผู้เกี่ยวข้องทุกคนยอมรับความจริงทุกอย่างจะจบได้เร็วขึ้น หากปิดบังไว้ความทุกข์จะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การโกหกเพียงครั้งเดียวจะนำไปสู่การโกหกอีกหลายครั้งจนกว่าความจริงจะเปิดเผยแล้วใครจะต้องรับผิดชอบ จากการสังเกตคำพูดและน้ำเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้องพวกเขาใช้คำพูดแบบพยายามบังคับให้คนเชื่อตามที่ตนพูด โดยใช้สายตาและน้ำเสียงที่ดูเหมือนมีความมั่นใจแต่บางครั้งกลับมีการทวนคำพูดบ่อยๆ เหมือนกำลังตรวจสอบว่าตรงกับสคริปต์ที่เตรียมไว้หรือไม่ วิธีนี้เป็นเทคนิคที่ใช้หลอกลวงและปิดบังความจริงมาโดยตลอด ความโลภและความอิจฉาของบางคนทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นในขณะที่บางคนคิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือกฎหมาย ทำให้พวกเขากล้าทำเรื่องผิดโดยไม่เกรงกลัวผลที่ตามมาแต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะสามารถหนีไปได้ตลอดกาล คนเราเกิดมาเพื่อทำความดีแต่มีบางกลุ่มที่เลือกเส้นทางของความชั่ว พวกเขาหลงระเริงในอำนาจและเชื่อว่าไม่มีใครสามารถเอาผิดได้แต่ความจริงคือ ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ได้ชีวิตหลังความตายของพวกเขาจะไม่สนุกแน่นอน แตงโมเป็นคนที่ซื่อตรงและทำงานด้วยใจ จริงแต่กลับต้องมาเผชิญกับความเล่ห์เหลี่ยมของคนรอบข้าง เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอเป็นแผนการ ในขณะที่บางคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่กลับเพิกเฉยไม่ยอมช่วยเธอนี่คือสิ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศรับไม่ได้ เราจะยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอีกหรือไม่ หากปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีการลงโทษผู้กระทำผิดต่อไปอาจมีอีกหลายชีวิตที่ต้องตกเป็นเหยื่อ เราจะปล่อยให้สังคมเต็มไปด้วยผู้มีอำนาจที่ไร้ศีลธรรม และใช้กำลังข่มเหงคนที่อ่อนแอว่าหรือไม่ อำนาจที่ใช้ในทางที่ผิดเป็นอันตรายต่อสังคม หากไม่สามารถกำจัดมันได้ เยาวชนในอนาคตจะตกเป็นเหยื่อมากขึ้น หากเราต้องการปกป้องพวกเขา เราจะไม่ยอมให้คดีนี้เงียบไปเหมือนกับอีกหลายคดีที่ผ่านๆมา คนที่กระทำชั่วคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย แต่พวกเขาอาจลืมไปว่าแม้มนุษย์จะมองไม่เห็น แต่กรรมย่อมตามติดไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำของตัวเองได้ อำนาจที่ได้มาจากความผิดบาปสุดท้ายแล้ว จะนำพาตัวเองไปสู่หายนะ จะต้องมีอภินิหารของแตงโมและบุญกุศลของประชาชนทั้งประเทศส่งให้แตงโม และมีผู้ใจบุญทำต่อดีของแตงโมด้วยความจริงใจและซื่อตรง คงจะอีกหลายคนที่พูดไม่จริงดีอยู่กับคดีนี้ คงจะนอนไม่หลับไปอีกนานหลังจากนี้ จะทำให้กฎหมายแข็งแรงมากขึ้นประชาชนชาวไทยก็เคารพในกฎมากขึ้น ที่ผู้บริหารให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ ในประเทศไทยแผ่นดินนี้บรรพบุรุษได้ปกปักรักษาไว้ให้ลูกให้หลานได้อยู่กันอย่างมีความสุข อย่าทำร้ายกันเลยตายไปแล้วเนื้อคนเอามากินก็ไม่ได้ มนุษย์เกิดมาแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนผืนโลกใบนี้